ต้องว้าวว้าวว้าวอาคารพาณิชย์4ชั้น มีชั้นดาดฟ้าด้วย อยู่ปากซอยเพชรเกษม58 บ้านเลขที่ 170 เป็นที่ปลอดภัยเหมาะกับการที่อยู่อาศัยค้าขาย หรือเก็บไว้ให้เขาเช่า เก็งกำไรสุดคุ้ม ของเดิมเป็นตู้กระจกเป็นเปิดร้านขายยามาหลายสิบปี ปัจจุบัน ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมอยู่อาศัยสำหรับผู้ที่สนใจอยู่ในทำเลทองติดกับรถไฟฟ้า MRT ปากซอยมีโชว์รูมโตโยต้า ตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลเพชรเกษม2ยิงเยื้องกันเป็นห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค ถือว่าเป็นถิ่นที่มีความเจริญสูงสุดณยุคปัจจุบันนี้ บ้านอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นมีดาดฟ้าทำเลทองนี้ ชั้น 3 มีห้องน้ำชั้น 1 ก็มีห้องน้ำใส่กระเบื้องสีแดง เหมาะกับการที่อยู่อาศัยชั้น 2 เป็นหินขัดมีกระเบื้องและเป็นไม้สักเหมาะกันห้องนอนพักผ่อนอาศัย มีหน้าต่างสไลด์กระจกมองออกไปเห็นศุภาลัยคอนโด ถือว่าเป็นอาคารพาณิชย์ที่เหมาะกับการพักอยู่อาศัยหรือค้าขายก็ได้ เก็บให้เช่าก็ได้เพื่อนบ้านเป็นมิตรมีที่จอดรถ2 คันสะดวกสบาย เดินทางจากบ้าน ออกปากซอยแค่150 เมตร ชั้น 4 ห้องนอน เหมาะกับการนอนพักผ่อนของบุตรหลานหรือลูกหลาน บุตรบริวาร ถือว่าเป็นห้องที่มีความทำเลดี ทาสีขาว เป็นสีขาวที่มีความ เงางามคือลงสีน้ำมัน ชั้น 4 ทางขึ้นลงดาดฟ้าดาดฟ้าเป็น ทำหลังคากันฝน เป็นไม้ ผสม ปูน มีชั้นวางมีโต๊ะ เก็บอุปกรณ์ เหมาะกับการเก็บข้าวของและอุปกรณ์เป็นห้องเก็บของมาอย่างยิ่งเพราะว่าดาดฟ้า ทำสะอาดเรียบร้อยกันแดดกันฝนไว้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นทำเลทองที่เหมาะกับการ ซื้อเก็บ จากปากซอยบ้านเลขที่ 170 ปากซอยเพชรเกษม58 ถือว่าการเดินทางไม่ไกล ไม่ว่าจะเป็นนั่งรถเมล์รถไฟฟ้า MRT ก็มีที่ปากซอย จากบ้านเดินออกมาถึงปากซอยแค่150 เมตรสุดคุ้มอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ